Bangkok Gossip กระซิบ
ฟาดมากแม่ ปังไม่ไหว number one อันดับหนึ่งโอ้คุณผู้ชมค่ะ วันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะ และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบ วันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กับงาน Thailand Pride Celebration 2023 ค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าเทศกาลแห่งความเท่าเทียมเนี่ยเซเลบริตี้เนี่ยมาร่วมงานกันเยอะมาก วันนี้เป็นงานแถลงข่าวค่ะ ส่วนวันจริงเนี่ยคือวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะเซเลบริตี้ที่รอก๊อฟแก๊ปสัมภาษณ์อยู่เนี่ยโอ้ยแต่ละคนจะฟาดขนาดไหนตามไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะส่วนก๊อฟแก๊ปเนี่ยความโป๊ะเป็นศูนย์ค่ะ
เอาแล้ว เริ่มเลย
ส่วนคนที่สร้างสีสันให้กับงานนี้แล้วก็ต้องยกให้กับสาวลูกเกดเมทินีนางนี้นะครับ
โอ้แม่มา
วันนี้นะคะก็มางานแถลงข่าวของ Pride นะคะ Pride for You เหมือน 2 ปีที่แล้วนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมแล้วก็ปีนี้ก็จัดอีก เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาแบบ colorful ค่ะสีสันโชว์ความ
Yeah.
happy บอกได้เลยว่าจะมี something เปิดตัว
ยังไงเซะ
Parade ปีนี้ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราแล้วนางงามแล้ว หลังจากที่เราเดินแฟชั่นพาเหรดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีมินิคอนเสิร์ตที่มีน้องแก้มมีออปปอเพียว
ค่ะ
The Voice วง XI อุ้ย
ค่ะ
เต็มคาราเบล
สารพัดเราจะเริ่ม take off kick off นี่ประมาณ 4 โมงนิดๆ
ค่ะ LGBTQ เนี่ยที่พี่ลูกเกดเนี่ยอยากจะให้เกิดความเท่าเทียมในตอนนี้คือเรื่องอะไรมากที่สุดคะ
การที่สองคนเนี่ยมีความรักแล้วก็อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อันนี้เกดคิดว่าเป็นอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามีหลาย ๆ คู่ที่เป็นแฟนกันมา 10-20 ปีมีลูกด้วยกัน
อ่าฮะ
แต่คนหนึ่งเนี่ยไม่มีสิทธิ์
อืม
ถ้า partner ของเขามีอะไรเกิดขึ้นไปเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเซ็นหรือว่าอนุมัติหรือจะทำอะไรทั้งนั้นเลย
สมรสเท่าเทียมเนาะ
ใช่ค่ะ
เราต้องสู้ไปด้วยกัน
เราต้องสู้ด้วยกัน
แล้ว LGBTQ เนี่ยเขามักจะมีพวกศัพท์แสลงพี่ลูกเกดชอบพูดคำว่าอะไรคะ
เยี่ยวราด
เออ
เยี่ยวเล็ดอะไรอย่างเงี้
เยี่ยมมากแม่
เยี่ยวเล็ดเลยทีนี้โอ้แย่
ยค่ะ
เอาตื้อเอาตั้งแต่
พักสักครู่และช่วงหน้าเราจะพาไปเมาส์กับท่านอื่นๆกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ
ความสนุกของงาน Pride เทศกาลแห่งความเท่าเทียมที่จะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
คุณแอนโทเนียคิดว่าความเท่าเทียมที่ควรจะเกิดขึ้นได้แล้วคืออะไรคะ
สำหรับแอนนะคะแอนเชื่อว่าความเท่าเทียมกันมันควรจะเกิดขึ้นมานานแล้ว เรามีหน้าที่เป็นมนุษย์ในสังคมของเรามาเป็นตัวแทนทำให้สังคมของเราดีขึ้น แต่ถ้าเราไม่เริ่มกับตัวเอง เราจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงในสังคม
ความ LGBTQ ที่เราอยู่รอบตัวเราต้องมีคำพูดที่ติดปากที่ชอบพูดพูดยังไงคะ
กระเทยเยี่ยวแตก กระเทยฉี่แตกอะไรด้วย เลิศเวอร์หนูฟังเขาหนูฟังรู้เรื่อง แต่หนูไม่กล้าพูดเพราะหนูกลัวหนูพูดผิด ทุกครั้งแอนอยู่กับ community LGBTQ ก็เป็นครอบครัวหนึ่งของแอนด้วย เพราะว่าทุกคนรอบข้างแอนก็ LGBTQ หมดเลย
เรื่องไหนที่โยชิอยากจะให้เกิดความเท่าเทียมกันมากขึ้นที่สุดตอนนี้
อันดับแรกโยคิดว่าสมรสเท่าเทียมคิดว่ามันก็สำคัญ เพราะว่าด้วยสิทธิต่างๆ มีแฟนป่วยแล้วเราไม่สามารถเซ็นได้สามีเป็นอะไรไปเราก็จะแบบช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยโยคิดว่าอันเนี้ยสำคัญมาอันดับแรกแล้วก็คำนำหน้าชื่อก็อยากจะได้เหมือนกันเดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะยากเขาเปิดพาสปอร์ตมาแล้วแบบเป็นนายเขาก็จะมองหน้าแล้วเขาก็จะเมา
ใช่ คำฮิตติดปากล่ะ มันต้องมี
น่าจะเป็นคำว่าจบสวยจบ เลิศจบก็จบทุกอย่าง
มาจบพร้อมกัน1 2 3จบจบจบ
สวยสะดุ้ง Bangkok Gossip กระซิบ